เหตุด่วนนะครับ ตอนนี้มีรถ กระบะนะครับ ดับอยู่บริเวณ สี่แยกไฟแดงนะครับ ตอนนี้ก็มีพลเมืองดีนะครับ ช่วยกัน ลากเข็นเข้าข้างทางเรียบร้อยแล้วครับ นี่นะครับ รถกระบะคันสีขาวนะครับ มีพลเมืองดีแล้วก็ร้านค้าที่เขา อยู่ร้านแบตเตอรี่นะครับ ลงไปวิ่งช่วยเข็นนะครับ ก็ไม่รู้สาเหตุที่ดับ เป็นเพราะแบตเตอรี่หมดหรืออย่างไรนะครับ ก็ นี่นะครับ ร้านแบตเตอรี่ร้านนี้มีน้ำใจนะครับ ที่เขาลงไปช่วยนะครับ บางทีอาจจะ ได้ลูกค้าก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าแบตหมดนะครับ ก็ต้อง ให้พี่เขาช่วยในการเปลี่ยนแบตนะครับ แบตเตอรี่นะครับนี่นะครับ ใครต้องการ เปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับนี่นะครับ ร้านตะวันแบตเตอรี่นะครับ เจ้าของร้านมีน้ำใจนะครับ ช่วย รถนะครับนี่รถคันนี้ ที่ไม่ติดนะครับ ตอนนี้ติดแล้วนะครับ ไปได้แล้วนะครับ ไปได้แล้ว นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ น้ำใจดีๆของคนไทยยังมีอยู่นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับวันนี้วันที่ 20 ครับวันที่ 20 ธันวาคม 2567 นะครับ ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับ ใกล้จะปีใหม่แล้ว ใกล้จะได้ หยุดกันแล้วนะครับ อีกไม่กี่วันนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ เข้ามารับชมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ